นั่งทำอะไรคะเนี่ย โยชิทำอะไรลูก โยชิกำลังแต่งหล่อนะคะทุกคน กำลังแต่งสวยค่ะ เสริมสวยให้ร่างกายตัวเองนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องก็จะมานั่งแต่งตัวสวยๆ นะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ สดชื่นไหมคะ สดชื่นไหมคะ นั่งฟังเสียงนกค่ะทุกคน ตอนเช้าๆ อากาศ ตอนเช้าอากาศจะดีมาก โยชิ โยชิทำอะไรลูก อิ่มหรือยังคะ ทานข้าวอิ่มหรือยัง โยชิ โยชิ อิ่มสบายใจเลย นั่งกระดิกหูสบายใจเลยใช่ไหมคะ มองอะไร มองหาอะไรเนี่ย นกเยอะค่ะ เช้านี้ได้ยินเสียงนกค่ะ อันนี้เขาชอบให้ถ่ายรูปนะคะ เขาเป็นดาราหน้ากล้องค่ะ ชอบให้อีแม่ถ่ายรูปค่ะทุกคน หันหน้ามาหน่อย โยชิ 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 อยากเป็นดาราไหมคะ หนูอยากเป็นดาราไหมคะ โอเคค่ะ ขอบใจนะจ๊ะ ที่ให้ความร่วมมือแม่จ้า